ดารานักแสดง อู๋-มาร์ค-ภวิน-วิว-จูน-ฟอร์ด ชวนแฟนนักอ่านมากระทบไหล่แบบใกล้ชิดในงาน มหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด สุดยิ่งใหญ่พบหนังสือมากมายกว่า หนึ่ง ล้านเล่ม ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ย้ำกันว่าไม่อยากให้พลาดมาพบกันในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม รวม สิบสอง วัน ณ ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กันเยอะๆนะคะ
งานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ ครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะจัดขึ้นในวัน ที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลานี้นะครับ วัน เปิดงานเนี่ยจะจันทร์จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเราจะเปิด สิบ สิบ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ถึง ถึง สี่ทุ่ม แล้ว พฤหัสศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเปิดเวลา วัน ห้า ห้า สิบโมงถึงห้าทุ่มนะครับ ครับ ก็ในครั้งนี้เนี่ยแนวคิดของเรานะครับ เป็น Book Dream นะครับ Book Dream เนี่ยก็คือปกติเนี่ยคือความคือหนังสือในฝันนะครับ ใน Book Dream ก็คือเราจะเติมเต็มให้กับ นักอ่านความฝันให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ในงานนี้ในงานนี้เนี่ยจะพบมีนิทรรศการนะครับ จะพบกับ สี่ ห้าสิบปี สิบสี่ ตุลานะครับ ในงานนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาผ่านตัวหนังสือนะครับ และอีกกิจกรรมไฮไลท์หนึ่งเนี่ยก็จะเราจะร่วมกับสมาคมป้ายยานะครับ จะทำ Book by Date คือเป็นหนังสือแลกหนังสือนะครับ ในงาน และอีกงานหนึ่งเนี่ยก็คืออีกโครงการหนึ่งเนี่ยจะเป็นภูแบทนะครับ มีการประกวด ประกวด ประกวดละการการทอล์กโชว์นะครับ ก็คือจะเป็นป้ายยานะฮะ ก็ จะจะให้มารีวิวพูดหนังพูดเกี่ยวกับ หนังสือที่ตัวเองฝันไว้นะครับ ในคอนเซปต์ที่ Dream Dream of Speed นะครับ นี่สีหนังสือในฝันของฉันนะครับ แล้วก็ แล้วก็เราจะเริ่มออดิชั่นครั้งแรกนะครับ คือจาก TikTok นะครับ จากนั้นเนี่ยกรรมการเนี่ยก็จะเลือกคัดสรรมาทั้งหมด สิบ คนมาประชันกันวันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลาบ่ายสอง สิบท่านนะครับ ครับ
อยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์และความคาดหวังในงานในการจัดงานในครั้งนี้หน่อยครับ
วัตถุประสงค์ในความความคาดหวังเนี่ยคือเราก็หวังว่านักอ่านเนี่ยจะมาเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราที่เราสำรวจมานะครับ ก็ มีหนึ่งล้านสามแสน สามแสนคนนะที่มานะครับ ยอดยอดขายเนี่ยในงานเนี่ยทั้งหมดก็ สามร้อยสี่สิบ ล้านนะฮะ แต่ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังไว้เติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดขายเนี่ย สี่ร้อย ล้านนะฮะ แล้วก็เป็นยอดเข้าชม คนเข้าชมงานเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนคนครับ ที่เราคาดหวังไว้ครับ
เห็นว่าเหตุการณ์ ในปีนี้ได้ผลการตอบรับจากผู้ประกอบการค้ามาเปิดงานเนี่ยเก้าร้อยกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เก้าร้อยกว่าบูธเลยอะครับผมช่วยบอกถึงตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็น เป็น เป็นอะไรที่ ที่ท้าทายกับสำนักพิมพ์เองนะครับ เพราะตัวสำนัก เอ่อ ตัวสำนักพิมพ์เองเนี่ยก็มีความคาดหวังนะฮะว่าทิศทางของหนังสือเนี่ยมันจะไปได้ ไปได้ต่อไหมนะฮะ เขาก็เป็นการท้าทายก็คือ ก็คือจองบูธเนี่ยเข้ามามากขึ้น มากขึ้นนะฮะ มากขึ้น แล้วก็เอ่อเปิดตัวหนังสือเนี่ยครั้งนี้ก็เป็น เป็นครั้งที่เปิดตัวหนังสือเยอะที่สุดนะครับ มีมากกว่า สามพัน ปกนะครับ แล้วก็เขาเอ่อมีสำนักพิมพ์เนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ ครับ สำนักพิมพ์ครับ
แล้วอยากให้ศิลปินใครเป็นตัวแทนพูดถึงงานในวันนี้นะครับผมว่า
อืม
อ่าหนังสือที่ชอบหรืออะไรบ้าง อยาก
เอาใครดีน้อง น้องมาร์คไหม มาร์ค
ได้อะไรได้อะไรจากงานในหนังสืออะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับผม
ก็
หนึ่งศิลปิน
งั้นผมถือว่าเป็นการเชิญชวนละกันอยากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รักในการอ่านหนังสือหรือว่าชอบหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยลองอ่านก็อยากให้เปิดใจลองมาอ่านดูนะครับผมก็งานนี้เป็นเรียกว่างานใหญ่เลยใช่ไหมครับผมก็อยากเชิญทุกคนนะครับเข้ามาร่วมดูร่วมอ่านด้วยกันนะครับผม
งั้นอยากให้ท่านผู้ไทยเนี่ยช่วย เชิญชวนคนนะครับเพราะว่าหนังสือเนี่ยอยู่ในวิกฤตด้วยช่วงนี้ด้วย
ครับผม
อยากให้เชิญชวน
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากโควิดนะนะคือหนังสือหนังสือเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมากนะฮะ จากยอดขายเนี่ยรวมตลาดของท้องตลาดนะครับ ก็พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ เนี่ย เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ไม่ โทษทีนะ คือเพิ่ม พุ่ง พุ่งขึ้นเนี่ยไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ย คือ จากวิกฤตจากครั้งที่โควิดมานะฮะ ไอ้หนังสือเนี่ยก็เริ่มขึ้น เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะฮะ จากการปรับรูปแบบของสำนักพิมพ์เองด้วยก็ปรับตัวกัน การนำเสนอรูปแบบต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนังสือเล่มละ เป็น box set มั่งละ เป็นอะไรบ้างละครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มางานนะฮะ มา มาดู มาดูท่านจะพบหนังสือกว่าล้านเล่มมาที่ในงานนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวให้อินเสิร์ตแป๊บนึงนะ
ครับ